บายใจแล้วกำจัดอีแก้วหน้าม้าออกจากบ้านจากเมืองไปไม่เดียวเนี่ยมันให้อย่าไปตายนะเรื่องอะไรมันจะเอามาได้เพราะเรื่องที่เฮาใจมันไปเอาเฮาจุมาได้ <laughs> อากากองไอ้อย่างละมันนั่งหันหลังจะปีนี้มันหมายความว่าอย่างไรฮะแล้วตั้งแต่อีแก้วเข้ามาเนี่ยเฮาสองคนน่ะถึงมาอู้ดีกันเวลาเข้ามาหานี่นั่งหันหลังตลอดมันหมายความว่าอย่างไร
พกากองมาอยากอู้กับเจ้าปี้เจ้าปี้ฮู้ก่อนว่า
เพราะไอ้อย่าง
ไอ้สิ่งที่ปี้สั่งไปอ่ะใครกันจะไปเอาได้ถ้าเจ้าปี้ไปเอาเจ้าปี้จะเอาได้ก่อ
นี่ประกาศกองถ้าแม้ว่าจะปีไปพี่ก็คงเอามาได้เหมือนกันแต่นี่คือคำสั่งของเจ้าปี้พี่ต้องการให้มันไปตายพี่ต้องการกำจัดมันคนอย่างมันพี่ฮับมาได้พี่ฮับมาได้อยู่ก่อน
เจ้าปี้มาสงสารกันแก้วก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กตัวน้อยแต่ว่าปอมันเป็นดีกับ
พี่จะปีนี่ เดี๋ยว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 ไม่ไหนตัวเล็กตัวน้อย อันนั้นมันไม่ใช่คนอีแก้วมันเป็นม้า
เจ้าปี้มันเป็นแม่ยิงมันเป็นเพศแม่ของเจ้าปี้เจ้าปี้ยังทำได้เลย
อาจจะปีมานับคนแบบนี้มันไม่ใช่คนมันตัวกาลีบ้านกาลีเมืองตัวขึ้นบ้านคนเมือง
มาหู
ก็เดี๋ยวจะจุมากูบอกเข้า
น้องมายาวกับเจ้าปี้
เดี๋ยวจะบอกมากมาเดี๋ยวก่อน จะบ้า
มาแล้ว
มาแล้ว
เจ้าแม่โอ้
ได้มาก็ลูก
มาทีน้ำหูน้ำตาน้อง นี่แก้ว มึงเข้าหัวยัง
ให้
อันนี้มึงให้กะ
โอ้
อันหน้าให้กับหน้าเข้าหัวมึงมันอันหน้าเดียวกันอีหน้าหมาอีหน้าอะไรอีควายนางมืดแล้วมึงมาอย่างไรเนี่ย
เจ้าปี้
ปากเสีย
เจ้าปี้จะไปมาว่าลูกแก้วคนงามของน้องจะได้
เออ
อีกะ
เลิก
มันงานสารพกากองประเด็นแต่เจ้าปี้อ่ะมันมางานเจ้าปี้ฮับมาได้คนอี
เจ้าปี้
ถ้ามันเกิดมาเป็นคนกับคนอื่นเจ้าปี้แบบว่าอันนี้เกิดมาอย่างครึ่งคนครึ่งม้าแน่
ใคร ใครมันจะไปงามเต้าเมียเจ้าปี้ล่ะ น้องนุ้ยว่ะน้องเอมว่ะน้อง
ไม้อยู่ไหน เดี๋ยวก่อน
ตายแล้ว
มานี่ก่อน
เอาแหละเอาแหละมาแหละมา
เจ้าปี้
เดี๋ยวนี่อย่างน่ะ
มาแหละ
กูจะเอาไม้ตบปากมันมันปากอะดี
นั่งนี่
หากากองมันนี่
ฟ้องแม่เนอะ
ฮะ
ฟ้องแม่เนอะ อะไร มึงมีคนเดียวกะมึงมีคนเดียวกะ
มันนิสัยเหมือนแม่มัน เถียงคำก็คือจอดอีแก้ว
อยู่เรา
เดี๋ยวกูขอถามหน่อย ประเดี๋ยวนี้กูใจ มึงมาอะไรกัน กูจะถามมึงว่ากูใจมึงไปเอาแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงยังใต้ท้องทะเลลึก กูน่ะบอกให้มึงมาให้มึงเอามาให้ได้เพราะว่าของสิ่งนี้นะมันจะมาคู่ขันหมากเอกในการแต่งงานของมึงกับลูกกู แล้วประเดี๋ยวนี้กูอยากจะถามว่ามึงปิ๊กมามึงร้องห่มร้องไห้มามันหมายความว่าอย่างไร
หมายความว่า จะบอกว่าข้าเจ้าไปไปเอาปากพื้นน้ำทะเลบ่ะ
ฮะ
โอ้น้ำหมอจากโคข้าเจ้าน้ำขู่ไปหา น้ำออก
มึงกูไปหาน้ำทะเล
แม่นแล้ว
มันนั่งหน้าเตอะหน้าเงี้ย คนที่ไหนจะหาน้ำได้น้ำทะเลจึงแม่ พอใจมันไปตายมันมันมันเตอะมันหมู อีแก้ว
เจ้า
แล้วประเด็นนี้มึงไปหาทะเลมันเป็นอะไรมันแห้งก่อน
จะบ้ากะละมอก
มึงอย่าไปพออย่างนี้ อันนี้ของกู
โอ้โหสิบลูก
อีแก้ว
เจ้า
มึงนี่มันต่อล้อต่อเถียงกูบังเกิดมีไผ่หน้าไหนมาต่อล้อต่อเถียงจี้หน้ากูอีกแต่มีมึงคนเดียวนะที่มึงเป็นใจคนมาจี้หน้าด่ากู
พ่อไปเจ้าคนแล้วไปอย่างมาเดียวเนี่ย
มึงมันเป็นม้า
ไปว่ามาเนอะ
เออมันนึกม้ากูฮักอะไร
คน มาเดี๋ยวน่าจะพ่อ
เนี่ย
เจ้ามันได้มา น้ำทะเลมันลึกเกิน โอ้แกน้ำเพื่อจะดีใจใช่ไหม
เจ้าพี่
แก้ว กูน่ะตั้งใจจะให้มึงไปเอาของสิ่งนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่กูต้องการ แต่มึงกลับเอามาให้กูมาได้ ก่อนที่มึงจะออกจากเมืองนี้ไป กูเคยลั่นวาจาไว้อย่างไร ว่ามึงไปอย่างนี้ ถ้ามึงได้แก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงกลับมา กูโตราชา จะอภิเษกสมรสให้มึงกับลูกกู
จะบอกข้าจี้กับขนคิงลูกยาวๆ
และสมเกียรติ แต่ถ้าหากแม้ว่า มึงไปแล้วมึงไม่ได้แก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงมาโทษของมึงคืออย่าง
โทษก็ไอ้แก้วเจ้าแม่ มันจะตัดคอข้าเจ้าอ่ะ
นะผู้หญิงตัวน้อยๆค่ะพี่
เออ
ถ้าอย่างนั้นมึงสมควรตาย
เฮ้ย
มึงสมควรตาย
ขนาดไม่ยังบอกออกอะ
วายเศรษฐี มึงอยากลองดีกูจะทำให้ได้
มาจะไม่อยากกับเจ้าเถอะ
ได้แล้วแต่งเลยได้แล้วแต่งเลยแต่งเลยเร็วเดี๋ยวแม่ไปห้องแต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย
แต่งไว้จ้ะ
แต่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ว
แฮนนี่ไหน
มึงเป็นนักเอกไผ่มาเนี่ย
แก้วบรวงเนี่ย
มันคนละเรื่อง
ฮะ
มันคนละเรื่อง
คนละเรื่องนะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอรู้หน่อย กูจะถามว่ามันคือแก้วเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสงได้ก่อน
เพราะก่อนเสด็จพ่อว่าเสด็จพ่อเคยหันแล้วมาหันอันนี้แล้วมาถามเนี่ยกันเองได้
กูก็ถามแม่กันอีแก้วอันแก้วเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสงนั้นมันอยู่ใต้ท้องทะเลลึกเหตุไฉนยายเล่ามึงนะเอามาได้กูอยากจะถาม
แม่นแล้ว ตัวข้าเจ้าเนี่ยไปแก้คนธรรมดาเมื่อเจ้าพ่อว่านะนะเจ้าไปแก้คน
อ๋อมันแม่นะ
ข้าเจ้าเองเนี่ยหูก็เป็นอย่างหูก็
ไม่ใช่คน เป็นม้า มึงอยู่ลงมาอยู่ใกล้ๆกู นี่มาโตคอหักตายเนี่ย
ข้าเจ้าเป็นคนมีบุญญาธิการมาเกิด
อ่าบุญกะบุญที่มึงได้เกิดมาอย่างนี้
อืม
มึงพอแล้วมันมาเหมือนเปิ้ลเหมือนกัน
แง่มึงกะ แก้วอันเนี้ย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะอย่างก็เจ้าแม่ อะอย่างทุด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 
แก้ว
เจ้า
นี่หมายความว่ามึงแบบไม่ใช่ธรรมดาขนาดแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอยู่ใต้ท้องแล้วมึงจะไปโดน
โหเลยโหเลยแต่งแต่งแต่งไปโห
โอ้
แกกองจะแต่งอะไรยัง
เอ้าก็จะปี้เป็นคนบอกคนเดียวถ้าได้แม่ก็แต่งเลยแม่เมื่อเจ้าแต่งเมื่อเจ้าแม่เมื่อค่ำแต่งเมื่อค่ำแม่ตอนนี้แต่งเลยลูกไป
แม่ละเจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยว ฟังแต่งเถอะ ไอ้มึงดูมึงไม่ตายไหน เอามานี่ก่อนแก้ว
ตีกอง อ่ะโอ้แน่ไปเลย
ให้เหมือนลูกกับฟันเลยไหมอีแก้วหน้ามา
นี่แม่มึงอินไปอีกเนี่ย
ขนาดเขาอุปโลกขึ้นมามันยังเอามาได้แสดงว่ามันไม่ใช่ธรรมดา นี่ไหนดีเขาสำหรับราชาว่ามาถึงเมื่อวันแต่งเมื่อวันมาถึงเมื่อคืนแต่งเมื่อคืน
เจ้าปี้
เรื่องอย่างนี้มันแต่ง
เจ้าปี้จะแต่งมาแต่ง
เดี๋ยว
แต่งก่อน
อากากอง
อีเมอีเมดูไว้นะคนบอกแม่มันบอกว่าจะแม่เมื่อไรที่แต่งแม่มาเล่นนี่แม่มาแต่งเลยอีเมดูคนบอกคนแน่คนบอกไว้
เดี๋ยว อากากอง เดี๋ยวนั่งก่อน ป้อที่มือความสามารถเจ้ามานึกบอกฝันว่าจะเก่งกัดสามารถขนาดนี้ขนาดแก้วเจสีมณีเจแสงเจ้าจะเอามาได้
ถูกต้อง
แต่ ก็ลืมไปลูกการที่จะแต่งงงแต่งงานอันแก้วเจสีมณีเจแสงมันเป็นของขันหมากเอกจริง ก่อนหน้าที่พ่อลืมบอกไปว่าความจริงขันหมากเอกภายในเมืองของเจ้าพ่อที่เจ้าพ่อนะเคยแต่งงานเคยทำมาก่อนนั่นก็คือขันหมากก็จะมีซ้ายมีขวาณบัดนี้เจ้านะได้ขันหมากเอกไปขวาทางขวามาละ
เจ้า
แต่ก็ลืมไปลูก
ว่าอย่างอะหมอ
ได้แก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงมามันก็ได้แค่ซ้ายขวาข้างเดียวข้างใดข้างหนึ่งคนเราถ้ามีมือมันมีมือข้างเดียวก็เหมือนคนพิการนั่นก็มันต้องมีครบสองมือเพราะฉะนั้นแก้วเจ้าอยากแต่งงานมันก่อน
เพราะ ก็ถ้ามาค่าแต่งงานไทยอย่าไปไปเอาอยู่ปืนน้ำทะเลปะ
นะ
ปุโรนโมสังโคแกนเงือกแกนงาไปแกนน้ำตายก็ย้อนแก้วแกนเนี่ยแกนเดียวเนี่ย
ก็ ความจริงพ่อกับอินดูเจ้าเหมือนกันเจ้าน่ะมีความพยายามแต่พ่อเองน่ะมันติดอยู่ที่ว่าเทวดานะมันบอกพ่อว่าถ้าการแต่งงานครั้งนี้มันจะให้เจริญรุ่งเรืองจะให้ยุ่งยิ่งใหญ่เป็นในภายภาคหน้าจะให้คนนับหน้าถือตาขันมากเอกของพ่อนะมันต้องมีครบทุกอย่างแต่ณบัดนี้เจ้าได้มาแล้วแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงแต่งงานไปถึงแม้ว่ามันน่ะ
อืม
จะได้ของดีมันแต่บางทีมันอาจจะอยู่ได้ปีสองปีสามปีแล้วมันอาจจะมีคนตายคนคนนั้นอาจจะเป็นเจ้าก็ได้
โอ๊กโอ๊กโอ๊กธโมสังโฆขันมากก็ยังมีซ้ายมีขวา
มันเป็นธรรมดา
นะปอ มันได้เจ้าพ่อจะเอาอย่างแหมเจ้า เจ้าเนี่ยโอ้อุตส่าห์ดำดอนตอนป่าเหาะเหินเดินป่าดำน้ำดำดินไปเอามากว่าจะได้มาเจ๊ง่ายๆนะ
พ่อหูว่ามันลำบากเอา
อืม
พ่อขอมครั้งหนึ่งถ้าหากแม้ว่าเจ้าอยากจะเป็นสีสะพ้ายของพ่อพ่อสัญญาว่าถ้าหากแม้ว่าเจ้าไปแล้วได้ของสิ่งนี้ที่พ่อต้องการเอามาประดับขันหมากเอกพ่อน่ะมาถึงเมื่อวานจะแต่งเมื่อวานมาถึงเมื่อคืนจะแต่งเมื่อคืนมาถึงยามไหนแต่งยามนั้นเจ้าจะทำให้พ่อได้ก่อนทำเพื่อบ้านเมืองทำเพื่อเจ้า
ก็ได้มานี่ละเหรอ
ของสิ่งเดียวมันแบบปอลูก
ปอปอจะพ่อจะเอาอย่างแหมมาเดี๋ยวเนี่ย
พ่อต้องขอคำมั่นสัญญากับแก้วก่อนว่าถ้าหากแม้ว่าพ่อบอกแล้วแก้วจะจะไป จะไปเอาให้พ่อ
เจ้าพ่อเจ้าพ่อเนี่ยเป็นเจ้าเป็นนายจะต้องมีสัจจะ ทีแรกบอกข้าเจ้าว่าเอาแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงแม่นก็จะแม่
แม่แล้วเจ้าพี่บอกว่าเอาแค่แก้ว
แก้วแก้วแก้ว อันนี้อากาศกองความจริงอ่ะเจ้าพี่ก็อยากจะมีสัจจะแต่ที่เทวดามันบอกมันสำคัญกว่านั้นทำให้พ่อนะต้องขัดขืนสละ สัจจะที่พ่อเคยมีขอครั้งเดียวลูกเพื่ออนาคตของลูกพร้อมกับปิ่นทองจะอยู่มั่นอยู่คงอยู่ยืดอยู่ยาวเพราะว่าเจ้าเพียงคนเดียวที่สามารถทำได้คนอื่นภายในเมืองภายก็สามารถทำได้
แล้วเจ้าพ่อจะเอาอย่างเห็นเจ้ามาเดี๋ยวเนี้ย
เจ้าต้องรับปากก่อนว่าการในครั้งนี้เจ้าจะไปทำเพื่อพ่อเพื่อครอบครัวเพื่อบ้านเมือง เจ้ารับปากก่อน
เอาเจ้าเจ้าพ่อขนาดแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงข้าเจ้าเองยังไปเอามาได้แล้วเรื่องอะไรอย่างอื่นข้าเจ้าจะเอามาได้
ให้อัน
ว่ามาเลย
ในเมื่อมึงอะ บอกว่ามึงสามารถเอาได้อีแก้วมึงฟัง นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เพื่อมึงออกจากเมืองกู แล้วเดินทางไป ไปตัดเอายอดเขาพระสุเมน
ฮะ
ถ้าหากแม้ว่ามึงไปในครั้งนี้มึงสามารถเอายอดเขาพระสุเมนมาให้กูได้ มึงกลับมาห้องของมึงคือห้องขับ
ยอดเขาพระสุเมนโอ้โห แม่
ขนาดคนที่มันมีกำลังวังชาเยอะมันมีวิชามันยังขึ้นไปแบบได้เลยลูก
ตายแล้ว ไอ้แก้วจะไปเอาได้อย่างใดอะเป็นอย่างใดก็บอกงูยอดเขาพระสุเมนนะมองยอดชัดเลยจะไปซื้อเอาหางโดงแท้น่ะ
แก้วคนที่มันมีกำลังวังชามันมีวิชาเยอะมันยังเอากันมาได้เลยลูกลูกอ่ะเป็นผู้หญิงลูกจะไปจะเอาจะไปเอาจะไรลูก
เจ้าแม่เจ้า ขนาดแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอีแก้วคนนี้ยังไปเอามาได้ แก้วจะลองหันสักรอบหนึ่ง ถ้าหากว่ามันเป็นแผนการของเจ้าพ่อโสธราชา แก้วเองเนี่ยก็จะพยายามมาเต็มที่เพราะว่าแก้วเองเนี่ยบอกเจ้าแม่แล้วว่าแก้วเองเนี่ยฮักพระปิ่นทอง
ถ้าแก้วตัดสินใจจะอ่านถ้าแก้วรู้รู้ว่าแก้วเข้าพระปิ่นทองจริง แม่ก็จะคอยเป็นกำลังใจให้จะคอยเชียร์แก้วอยู่ตรงนี้ และแม่จะคอย support แก้วเสมอ ถ้าแก้วต้องการอย่างแก้วมาหาแม่ได้นะลูกนะ
ถ้าอย่างนั้นลูกตั้งใจ ขอลาไป ไม่อยู่ช้า รีบเดินทางหมายมุ่งหน้า สู่เขาพระสุเมน ไปก่อนนะเจ้าแม่เจ้าแม่แกไปดีๆนะเจ้า
เอา บอดโทธรรมโมเหตุเดือนแจ้งใบแจ้งบอด เอา เขาก็ได้ว่าละลูกละเมียเนาะมาบวชเป็นฤาษีเป็นตุเจ้าอยู่นี่สารว่าสบายอกสบายใจมาร่ำ ศึกษา วิชานั่งทางในโอ้อยู่นี่เขาก็ช่วยเหลือแก้วมาเตื้อหนึ่งนะ เขาก็ไม่คิดถึงว่าเขาช่วยมันอีดูมันเขาก็สบายอกสบายใจเฮ้ยเอาละวันนี้เขาก็จะไปเสาะหาผลไม้รากไม้ก่อนเพราะว่า วันพุธเป็นวันศีลเสาะดอกเสาะดวงตุยจะมาไหว้พระไหว้อย่างก่อน
แล้วก็ ที่ตอนไหน
ไอ้น้อง
ไปกันไปกันไปกัน มาแล้วแม่โอ้ยเนาะมานั่งนี่มานั่งนี่
เอา
โอ้ยเนาะ
ป้อเฮ้ยป้ออู้ดีๆมันจะไปอ่านเออเออมันนั่งลูกเออว่า
หลวงตา เดี๋ยวนี้นะ
อย่าบอก มึงให้อย่าตายแล้วกะ
มันจะตายก็ย้อนอย่างเดียวเนี่ย
ไอ้อย่างมาเดียวอู้มาอู้มาให้อย่างล้ำเหลือเออ เออเออ เออ
หลวงตา
เออว่า
คือว่ามันเป็นอย่างนี้
อืมว่ามา
บัดเดียวนี่นะ
ดูฮอต
ประกองได้แก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงไปแล้ว
เออ
อีแก้วจุเลย
ฮะ
เออเอาไปจุ
เออเออเออ
เออหาว่ามาได้มาอย่างอันอย่างนี้
เออ
ประกองว่ามาได้ปุ๊บ
เออ
เท้าโสธราชา
เออ
มันจับมีดออกมา
เออเออ เออบายบายว่ะมาดูขนาดอู้แล้วกัน
จะได้นะน้องเจมส์อย่าโอ้
เออแม่นะกะ
อืม
แม่ละเออ
อันอีหลวงตาผ่อหน้าฮะเลย
เออ โอ้ว่ามาเลย
อันมาเป็นอย่างนี้หลวงตา
เออ
ประกองได้ไปแล้วอีแก้วบอกว่าอีแก้วมาได้แก้วจะสีมันนี่จะแทน
อืม เออเออ เออ เฮ้ยมาจ้าแก
มีดออกฝักโอ้ย
มันจะถูกใช้หน้าอีป้อซอกมึงจะใส่คิ้วอีป้อแตก
โอ้ โอ้นะ
ก็
มันจักมีดออกจากฝักเนี่ย
เอออะไรไง
แล้วแล้วมันจะปาดคอข้าเจ้า
มันจะปาดคอ
เออ
เออแล้วบัดนี้มึงบัดนี้ตายว่ะ
ก็มีเจ้าก็ซ่อนไว้ในนี่หรอก
อ่าอ่า
ข้าเจ้าก็โจ๊กออกมาฮือเอี่ย
ไว้มันไม่ตีแก ไม่ตีแก
อืม
สีนี่ป้อจะขาด
มันปุ๊ดเมินละสิหลวงตา
ไม่ปากปูดมือปูดก็ไม่ออกสถาแต่คืนฮะ
อย่างนี้ อ๋อเจ้าแต่หลวงตาลักกินมาม่ามันแรงละสิหลวงตาปุ๊ด
อืม อืมเขาได้เป็นเขาได้เป็นลังมั้งเนาะ
อืม
เออว่า
กินก็ตุ๊กปี้กินก็กินมาม่านี่
ทุกปี้ทุกปี้เมื่อกี้มาม่าพิษศีลเนี่ยทุกปี้
แน่
ทุกปี้ทุกปี้กินเส้นมีหุ่น
ป้ามากินมาม่าป้าสั่งแก้มก๋วยเตี๋ยวปุ๊
เออแม่กูเส้นมี
<laughs> มีอย่าง
มี มีขาว
<laughs> เออไอ้หลวงตานั่งก่อน
เอออ่ะ
ฟังฮะเล่าก่อน
เออเล่ามา
เออมันก็ให้แก้วได้แก้วมาแล้ว
เออ
กำนี้กะ
ยังไงแห่มึงว่า
เออ โอ้ หน้าอย่างกันปากนี่
เออแน่ยังป้าหักอ่ะเออแล้วยังไงอย่างไรมึงรู้เออเล่า
แม่น บอกว่าไปเที่ยวเนี่ยเอาแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงมาเอามาเป็นขันหมากมันได้เพิกเดียวขันหมากต้องมีตั้งซ้ายตั้งขวาอีกอ่ะ
อ่ะ เออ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 แล้ว
โอ้คนเท่าฮะบอกไปบอกเงา
โอ้แล้วมันคือขับมามีซ้ายขับมาขวา
แม่นแล้วมาใจข้าเจ้าประเดี๋ยวนี้นะ
ใจหาบ่
ข้าเจ้าไปเอาอย่างโอ้ก็
เอาอย่างเอาอย่างเอาไปเอาไปเอาพริกเอาแกงเอาตะไคร้อย่างนั้นน่ะ
มาบอกเพชรบอกแกงบอกจะไข่บอกกะปิน้ำป่าเนี่ยไปซื้อกาของทานเนี่ยก็ได้
จะเอาอย่างบ่
โอ้ก็ว่าเอาอย่าง
ก็บ่หัวเอาหูก็กูจะถามมึงนี่อย่างอ่ะ
ก็น่ะ
เออ มึงจะเอามันจะเอาอย่าง
ไปเอายอดเขาพระสุเมน
เอออกแอกอกหักอกอกอกไม่กันนม
ก็น่ะอกเนี่ยอกจะแตกเนี่ย
อกไม่กัน เออนะอกอกไม่กันนมว่ะ
นมแห้ง
อืมและและและมึงจะแย่อย่างไร
ก็น่ากันหลวงตาแล้วหลวงตาว่าให้แง่ใหญ่ออกมาเดี๋ยวเนี่ย
มึงไปบ้านดีๆไปอ่ะหลวงตาบ่พอเดี๋ยวเดี๋ยวตาหลวงตาจะมือมือมัวมัว
อืม ให้ลืมใส่โกเต็กมา
ว่า แก้ว
นะ
ว่า
แก้วจะแง่อย่างใดเนี่ยมันมีที่ไหนยอดเขาพระสุเมนเนี่ยมันไปทางใดมันไปทางเสมิงกะมันไปทางดอยสะเก็ดกะมันไปทางเมืองเป้ากะไปทางเมืองฝางกะแม่แตงกะแม่ออนกะไปทางใดมาเดี๋ยวเนี่ย
อีแก้วเฮ้ยกูนั่งมาได้เฮ้ยกูหอนก้น กูจะบอกคืออีป้อจะบอกมึงยอดเขาพระสุเมนเนี่ย มันมันจะมีตังนี้ตังลุ่มตังป้าง มันอยู่ที่ปะจากนี้ไปแหม สามร้อยโยชน์
ฮะ
สามร้อยโยชน์ยอดเขาพระสุเมน
สามร้อยโยชน์
เออไปใจไกลๆคนที่มีวิชาคมจะแต่เปิ้นไปก็ยังมาถึง นอกจากคนมีบุญแต่แต่ มีบุญนักก็ไปมาได้เหมือนกันแต่ต้องมีคนช่วย
หลวงตา มันไก่อันปลาปลาเหลือแล้วให้เย่ไปเอาเนี่ย
แล้วถ้ามึงมาได้หรอ
ก็ไม่ได้คอกับปุ๊บแต่พอกล้า
เออ และอย่าฮือหลวงตาเนี่ยใด
หลวงตาต้องช่วยนะแต่ถ้าหลวงตามาช่วยอ่ะมาใจผัว
จะมาจับจะมาจับ เจ้าไหนไม่ได้สอน
นะ
ไม่ได้สอนเจ้าไหน
โอ้ย
ว่าเอาอย่างนี้อูไล่อูไล่ถ้าคืนว่ามึงอ่ะอู้กับมึงเนี่ยมึงจะขึ้นไปยอดเขาพระสุเมนเนี่ยก็ที่ไปมาได้
แม่หลวงตา
เพราะว่ามึงอ่ะมันจึงมามีไอ้ยังเอาอีกแก้ว
แดดส่องหน้าเดี๋ยวก่อน ย้ายเถอะก่อนหลวงตาหน้าพูด
อีกแก้ว เออ
แดดส่องหน้า
มาสองหน้าน่ะอีแก้ว
เจ้า
อ่ะอีพ่อจะช่วยมึงจะช่วยมึงแหมครั้งหนึ่งคือว่าช่วยเอาบุญที่ว่าช่วยลูกนกลูกหมาแกตาดำดำ
ว้ายอย่าไปว่าลูกหมากันลูกกา
เออลูกกาอีพ่อมันอู้ผิดเออลูกนกลูกกาแกตาดำดำอ่ะ
โอ้ เอออีกอะ
แต่อีพ่อจะช่วยมึงน่ะจะเงี้ยอย่างเขาก่อนอีพ่อก็ช่วยมึงมาได้แล้ว
เจ้า
อ่ะอีพ่อมีของพิเศษ
โอ้หลวงตามีเหรอมั้
มีของพิเศษ
ไอ้ยังเหรอมั้
อันนี้กระเดียวมึงพออีพ่ออยากของพิเศษมึงพอ อยู่นี่ใจเย็นๆ
ก็จะมีแต่ว่ะ เป็นทุกเจ้ามาได้เพื่อใส่บาตรให้กินถึงวันถึงวันนะว่ามีของวิเศษว่ะ หลวงตา ไม่ไหนเนี่ยของวิเศษอ่ะ
อีป้อมีของพิเศษมึงใจเย็นๆ
โอ้ยไม่ไหนบ้าอย่างมาสักอย่าง
คำเดียวกะของพิเศษอีป้อเนี่ย ปั๊บเช็คมาปั๊บได้ทันทีเลย
ถ้ามาคัดเจือมาให้หลวงตาแล้ว
มึงมาเชื่อ
โอ้
มึงพอเนาะอีป้อจะเสกขึ้นมานะ
ไอ้หยัง
ติดจันทร์การพุธผัดพฤหัสศุกร์เสาร์มันมีแปดวันเอง
ว่าไม่เหรอ
ติดจันทร์การพุธผัดพฤหัสศุกร์เสาร์
ก็วันพัดกับวันพฤหัสมันวันเดียวกัน
อันนี้ว่าอะไรกัน
เออหลวงตานี่เหงาน่ะ
เออ มึงว่าไหมอ่ะ
หลวงตานี่เหงา
เออกูมาช่วยแล้วแล้ว
ว้า วกันเดียวกันกันเดียวกันกันเดียวกัน
ว้าย มึงไปจ้างตีนอ่ะ
หลบนะ
เออเต็มกำเลยอ่ะ
ใจเย็นๆช่วยกันช่วยกันหลวงตาเอาเอาบ้าได้บ้าไหม
เออ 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 อ่ะ อ่ะกูจะช่วยเหลือมึง
หลวงตา
อ่ะ
หลวงตาจะช่วยให้แกไปเดี๋ยวนี้เอาบ้านมาหรอ
กู หลวงตาจะเสกของพิเศษให้มึงและมึงของพิเศษเนี่ยมึงไปช่วยมึงไปจ้องใจมึงใจคนเดียวช่วยใจใจวิญญาณใจวิญญาณ
เออ เออ
นี่กูหวั่นเฮ้ย
ว่าถ้ามันยานทำไปไปได้หู เขาเบาแค่ๆหน่อย
มันเป็นคำพังเพย
เออเออเออ
อาจอมเสกคาถา เสกคาถาหาของวิเศษมาเพื่อให้อีแก้วได้นำทาง
จะมี
สู่เขาพระสุเมน
ไอ้อย่างอ๋อแน่จริงเอาออกมาโจ๊กมาพอ ไอ้อย่างน่ะ
อีตู้แช่เย็น อีตู้แช่เย็น
อันนี้นะ
เนี่ยอีโต้แช่เย็น
<laughs> หลวงตา
ฮะ
อันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะ
ห้าอันนี้ถามแม่ครัวแต่เจ้านี่เพิ่มลาบจีน
อันได้ฝ่าแม่ครัวกับอีโต้แหมย่าง
อันนี้มาหยัง
อีโต้แช่เย็น
พี่โต้แช่เย็น
เออ
โอ้มันไม่ได้แข่งก๊กเด็กเว้ยน่ะ
ความหมายของมันอีโต้แช่เย็นคืออีโต้เนี่ยเป็นของวิเศษที่อยู่ในเนี่ยมันจะเยือกเย็นทำนี่มึงสัจจะอธิษฐานแล้วมึงถืออีโต้เนี่ยปุ๊บคล้ายๆอย่างมึงเคยหันนี่ก็
อืม อืม
อ่าไอ้อย่างก็ ที่เหาะได้อะแม่มดอ่ะ เออ
ขี่ยูไปอ่ะ
เออมึงอธิษฐานอธิษฐานอีโต้เนี่ยมึงปุ๊บมึงเอาไว้วางกลางไว้น่ะมันจะเหาะไปเลยขึ้นไปเยยอดเขาพระสุเมน
เออ แกกันเนี่ย
เออเมื่อวันเจี้ยไปถามลุงคำโบฮะ
เออไปถามปุคำโบมาสองรอบแล้วก็ปุคำโบเนี่ย
เมื่อกี้ปุกแก้วโว
เอาปุแก้วโวกะ
เออนี่ปุกคำโบ
เออเอาหลวงตาเอาอย่างนี้แล้วกัน
อ่า อ่า
ถ้าหลวงตาว่ามันเป็นของพิเศษแต่
อ่าอ่าแม่น
หาแต่ก่อน
เดี๋ยวใจคือมึงแต่มีข้อแม้อย่างหนึ่ง
ไอ้อย่างเขามา
คือใจที่สิ่งที่อ่า ต้องการอย่างเดียวจะไปใจฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอ่าเป็นสัตว์เป็นปลาเป็นสัตว์เป็นหนูเออจะไปฆ่ามันมันของมาดีเป็นของบาป
รับรองเจ้าอีแก้วจะไปเอากับยอดเขาพระสุเมนอย่างเดียว
เออ เออ
ถ้าได้มาแล้วก็จะอย่ามาคืน
เอออันนี้ ได้มาคือแล้วมึงได้มาแล้วก็มึงอ่ะเอาคืนที่ป้อนะแล้วป้อบอกเอาก็ได้ยกคือมึงเป็นของขวัญไปเลยของขวัญปีใหม่
ป๊าดนี่
ของขวัญปีใหม่ Happy New Year to you คืนหลังก็ได้เว้ย
ถ้าเขาได้ไม่ติดตู้แล้วเขาได้กระตั๋วนั่นนะ
จะเอามาเอา
เอาเอากะ
เอาป้อไป
เอากะเอากะมาเพ่เอามาเพ่บัด
นะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมึงมึงมาตามไปหลวงตาหน่อยละ
ก็มันเปียบตันน่ะเว้ย
เอออ่ะ
อืม
อ่ะมึงฮับของหลวงตาไปอ่าไอ้แก้วแล้วมึงจุงไปเว้ยๆนะ
ถ้าฉะนั้นขอลาไป
บาย
ยอดเข้าพระสุเมนจะเป็นจะตาย แล้วแต่เวรนะรีบเดินทางไปเขาพระสุเมนดีกว่า